สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2024 นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือ UCL นะครับ อาทิตย์นี้ไม่มีแข่งนะครับ แต่แอดมินเอาตารางมาลงให้เฉยๆก็คือ จะคิกออฟก็ในอาทิตย์หน้านะครับ ตรงกับวันที่ 11 และ 12 นะครับ เป็นนัดที่ 6 นะครับ จาก 8 นัดนะครับ เรามาดูว่า ในนัดที่ 6 นี้ใครจะพบกับใครนะครับ ก็ตามตารางได้เลยครับ ด้านขวามือตารางเล็กๆนะฮะ ก็ จะเป็นการพบกัน ในนัดที่ 6 นะครับ เริ่มต้นด้วยไดนาโมซาเกร็บนะครับต้อนรับการมาเยือนของเซลติกก่อนนะครับ เที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืน 45 นะครับ ตรงกับวันพุธที่ 11 นะครับผม 11 ธันวาคม คู่ที่ 2 นะครับ คิโรนานะครับต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงนะครับลิเวอร์พูลนะครับ เวลาเดียวกันนะครับ เที่ยงคืน 45 วันพุธที่ 11 นะครับวันพุธที่ 11 ธันวาคมนะครับ แบรดนะครับต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไอโฮเฟนนะครับตรงกับเวลาตี 3วันพุธที่ 11 เช่นกันนะครับ คู่ที่ 4 ชัคตาโดเนตนะครับต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ตรงกับเวลาตี 3เช่นกันนะครับวันพุธที่ 11 นะครับ คลับบรูกนะครับต้อนรับการมาเยือนของ Sporting Lisbon นะครับ ตรงกับเวลาตี 3เช่นกันนะครับวันพุธที่ 11 คู่ต่อไปนะครับอาร์บิซาวบวกครับ จากเบลเยียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจากฝรั่งเศสนะครับตี 3เช่นกันนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนี้ยังไม่เข้าพื้นที่นะครับยังไม่เข้าพื้นที่ยังอยู่ในโซนตกรอบอยู่นะครับผม คู่ต่อไปนะครับอาร์บีไลซิกครับจากเยอรมันนะครับต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับเนี่ยถูกคู่ถูก ไอเนี้ยกันเลยนะครับเนี่ยแอสตันวิลล่ากับ ไลซิกโดยแอสตันวิลล่าเนี่ย เก็บ1แต้มจากยูเว่ได้นะครับ ก็ นัดนี้ไปเยือน RB ไลซิกจะเป็นเช่นไรนะครับตี 3นะครับวันพุธที่ 11 เช่นกันนะครับ ต่อไปทีมของซาบีอลองโซนะครับเลเวอร์คูเซนนะครับต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับตี 3เช่นเดียวกันครับวันที่ 11 นะครับเลเวอร์คูเซนเนี่ยอยู่ในโซนที่ว่าเข้ารอบนะครับ อยู่ใน1 ถึง 8นะครับพร้อมกับอินเตอร์มิลานด้วยนะครับทั้งคู่เนี่ยอยู่ในโซนที่ว่าเข้ารอบอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปเพย์ออฟ คู่ต่อไปนะครับอตาลันตาต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวนะครับเรอัลมาดริดนะครับตี 3นะครับเวลาตี 3วันที่ 11 เช่นกันเรอัลมาดริดไปแพ้ลิเวอร์พูลนะครับจากฝูงมาที่แอนฟิลด์2-0นะครับ ก็อตาลันตานี่อยู่ลำดับที่ 5 นะครับ 11 แต้มเช่นกันนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยยังอยู่ในโซนครับยังอยู่ในโซนที่จะต้องไปเพย์ออฟนะครับต้องเร่ง speed นะครับเหลือ เหลือ3นัดเหมือนกันนะนัดแข่งนัดนี้จบถ้าว่าเรอัลมาดริดไม่มีแต้มเนี่ยยุ่งเลยนะครับยุ่งเลยนะครับนี่ <laughs> อาจตกรอบได้นะครับอาจจะไปอยู่ในโซนที่ตกรอบได้นะครับ25ถึง36ลำดับ25ถึงลำดับที่36ตกรอบนะครับ ส่วนลำดับสีเหลืองเนี่ยต้องไปเพย์ออฟนะครับโดยเงื่อนไขการเพย์ออฟเป็นดังนี้นะครับ8ลำดับแรกนะของสีเหลืองนะครับเป็นตัวยืนแล้วก็ไอ้8ลำดับหลังนะครับ17ถึง24นะครับจับฉลากขึ้นไปเจอกับ8ลำดับแรกของ9ถึง16นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับไม่มีเปลี่ยนแปลงจะเป็นเช่นนี้นะครับ ตะกี้ถึงอตาลันตานะครับคู่ต่อไปนะครับข้ามมาวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่12นะครับ เวลา เที่ยงคืน45นะครับ ทีมตาหมีนะครับแอตเลติโกมาดริดต้อนรับการมาเยือนของสลาวานนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับแอตมาดริดเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับ แต่ว่า แอตเลติโกมาดริดอยู่ลำดับที่15นะครับโซนเพย์ออฟอยู่ลองดูว่าจะขึ้นไป 1-8 ได้ไหมติดตามรับชมนะครับ ตรงกับเวลาเที่ยงคืน45นะครับ เช่นเดียวกันเที่ยงคืน45ของวันพุธที่วันพฤหัสที่12นะครับ ลิวนะครับต้อนรับการมาเยือนของสตวมกราฟแอร์ลิวมาแรงจริงครับปีนี้ซีซั่นนี้มาแรง ต้อนรับการมาเยือนของสตวมกราฟ พูดถึงลิวเนี่ยอยู่อันดับที่12นะครับในโซนเพย์ออฟอยู่แต่ว่าคะแนนเนี่ยมันก้ำกึ่งที่จะขึ้นลำดับที่8ให้ได้เลยนะครับ ดูตามสถิติเนี่ย ชนะ3เสมอ1นะครับแพ้1นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสตวมกราฟสตวมกราฟ ไม่น่าจะมีลุ้นอะไรแต่ว่าก็ในทางทฤษฎีมีลุ้นอยู่ ในทางปฏิบัติก็คงแพ้ริวอีกแอดมินเดาว่าอย่างนั้นนะครับสตวมกราฟ คู่ต่อไปนะครับ เบนฟิก้า จากโปรตุเกสนะครับต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญา ต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับ ตรงกับเวลาตี 3นะครับเบนฟิก้าไปดูเบนฟิก้าน้อยหนึ่งนะครับ เบนฟิก้านี่อยู่ในโซนสีเหลืองนะมี9แต้มนะครับเท่ากับบาเยิร์นมิวนิกเลย ส่วนโบโลญญานะ อยู่ใน โซนไหนอ่ะแอดมินขออนุญาตนะครับ โอยู่ในโซนตกชั้นมีแค่แต้มเดียวเองโอ้โหโบโลญญาอย่างไรเนี่ย น่าจะตกรอบนะครับโบโลญญามาถึงขณะนี้แล้วมันกึ่งหนึ่งแล้วมันกึ่งหนึ่งของรอบแบ่งกลุ่มแล้วเนาะ ต่อไป AC มิลานนะครับ AC มิลานต้อนรับการมาเยือนของเลสตาเบลเกตจากเบลเยียมนะครับตรงกับเวลาตี 3นะครับเช่นกันนะครับ ก็ AC มิลานนะฮะ อยู่ในโซนสีเหลืองอยู่ครับ AC มิลาน ต้อนรับการมาเยือนของเลสตาเบลเกตเลสตาเบลเกตเนี่ย ก็อยู่ในโซนที่ว่าจะตกรอบนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยยังชนะอยู่นะครับเลสตาเบลเกตรอลุ้นกันต่อไปนะครับต่อไปถูกคู่ถูกโฉลกถูกอะไรเลยครับที่คู่ใหญ่เลยครับดอร์ทมุนด์ต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับ บาร์เซโลนาอยู่อันดับ3นะครับอยู่อันดับ 1-8 ที่จะเข้ารอบอัตโนมัติอยู่แล้ว ส่วนดอร์ทมุนด์ก็อยู่ในอันดับที่4เช่นกันนะครับ ถือว่าคู่ใหญ่ครับ อยู่ในโซนที่ว่าจะเข้ารอบทั้งคู่เนี่ยแอดมินเดาว่าถือว่าคู่ใหญ่จริงอยู่ในรอบ นี้มันยังไม่ได้รอบไอเนี่ยครับมันยังเป็นรอบคัดเลือกอยู่ก็น่าจะดึงเกมเสมอกันหรือเปล่าแอดเดาว่าน่าจะเสมอครับดีที่สุดแล้วของคู่นี้ คู่ต่อไปนะครับเฟเยนูร์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตาปาร์คนะครับ เฟเยนูร์ดทำดีนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยนัดทำดีครับ ต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตาปาร์ค ตี 3เช่นกันนะครับ วันที่12นะครับ ยูเว่นะครับยูเว่เนี่ย บุกไปเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ย เสมอกันไป0-0ถือว่าแม่ วันนี้นะครับต้อนรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาอีกแล้ว ก็จะดูว่าแมนซิตี้จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับใน UCL ถือว่ายังไม่ปังนะครับมาดูตารางคะแนนของแมนซีอยู่อันดับที่17มี8คะแนนนะครับก็จะอยู่ในโซนสีเหลืองที่จะเพย์ออฟกันอยู่นะครับ ตี 3เช่นกันนะครับผมสตุกการ์ดนะครับสตุกการ์ดเนี่ยแหมทำผลงานไม่ปังครับนัดที่แล้วก็โดนถล่มมาเฉยๆเลยครับแหมเจอกับยังบอยครับทีมอันดับสุดท้ายครับสตุกการ์ดต้องเก็บ3แต้มนะครับถ้าจะเข้ารอบเพื่อให้อยู่ในโซนเพย์ออฟให้ได้นะครับสตุกการ์ด ถือว่าผลงานน่าผิดหวังมากครับสตุกการ์ดจากเยอรมัน อาร์เซนอลนะครับต้อนรับการมาเยือนของ AS โมนาโคนะครับจากฝรั่งเศสนะครับคู่นี้แอดมินเชียร์อาร์เซนอลนะครับน่าจะไม่น่ามีอะไรน่าจะเก็บ3แต้มได้ จะได้ถีบตัวเองขึ้นไป อยู่ในระดับ 1-8 อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระดับ อยู่อันดับที่ 1-8 นะครับทั้ง2ทีม คิดว่า แอดมินเชียร์อาร์เซนอลส่วน AS โมนาโคก็อยู่ในลำดับที่8นะที่จะเข้ารอบอัตโนมัติก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลานะครับผม แอด มินเชียร์อาร์เซนอลนะครับคู่นี้ก็ เป็นประการราชนีนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับเชียร์กันอย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้พอหอมปากหอมคอนะครับสวัสดีครับ